สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ คนดีคนเดิมนะคะ ที่จะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์เทคนิคดีๆ ทริคดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับมุมมองความรักนะคะ ระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ก็คือสามารถที่จะติดตามช่องทางอ้อมได้ก็ YouTube Channel ช่องนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ Facebook Fanpage นะคะ ที่เอาใจสำหรับคนที่อยากปรึกษาเรื่องความรักนะคะ ปัญหาความรักระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นที่ไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ ก็สามารถที่จะคุยกับอ้อมโดยตรงได้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ ชื่อเหมือนกัน ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยนะคะ ลองเข้าไปดูนะ ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ โอเคเนาะ ส่วนเรื่องนี้ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เรียกว่าเผยอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ที่เอ่อเรียกว่าให้ความสนใจกับสาวๆแล้วกัน สาวๆที่มีคู่คู่นะคะ นะคะ ก็ตามหัวข้อเลยนะคะ ก็คือเรียกว่าผู้ชายญี่ปุ่นกับเรื่องบนเตียง ที่มักจะเอาไว้ทีหลังเสมอ คือทุกคนฟังเรื่องนี้ฟังหัวข้อน่าน่าจะพอเข้าใจเนาะ ใครที่คบกับผู้ชายญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ น่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าถ้าเป็นเรื่องในทำนองนี้เนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะคะ คืออย่าเพิ่ง เอ่อเอาภาพ ภาพจากโซเชียลมีเดียหรือว่าจากช่องทางไม่ว่าจะเป็น ทางหนังหรือรูปแบบอะไรอย่างนั้น คือคืออย่าเอาเรื่องแบบนั้นมาตัดสิน อันนั้นคือมันเป็นการแสดงเนาะ มันเป็นสิ่งที่เมคขึ้นมา แต่ว่าในชีวิตจริงๆเนี่ยคือ มักจะตรงกันข้ามนะคะ สังเกตได้จากอัตราการเกิดของ คนญี่ปุ่นนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ สาเหตุมาจากความเครียดทางสังคมความกดดันนะคะ การที่ไม่มีชีวิตคู่นะคะ ครอบครัวไม่ง่ายๆไม่ได้ขยันทำการบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ อันนี้มันทำให้เกิด ปัญหาสังคมปัญหาหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ประชากรของเขาเนี่ย อัตราการเกิดน้อย แต่ว่าอัตราการเรียกว่าคนแก่และคนเสียชีวิตอ่ะ มันมันมีเยอะกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากให้ ทุกคนเรียกว่าเข้ามาฟังว่าอืม ทำไมผู้ชายญี่ปุ่นถึง ไม่ไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องบนเตียงมากสักเท่าไหร่ หรือว่าไม่ค่อยเห็น อืมใช้คำว่าไม่ค่อยเห็นคุณค่าของการ เรียกว่าการทำกิจกรรม บนเตียงนะคะ คือไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่ อืมไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่ไม่ปฏิบัติเลยนะคะแต่ว่า เอ่อโหเหวี่ยงเหวี่ยงแรงมากเลย คือแบบ inner มาแรงนิดนึงนะคะ ก็อันนี้อยากให้ทำความเข้าใจไว้ก่อนนะคะก็คือแรกๆเลยข้อแรกเลยก็คือว่าการทำงานของผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่มีไม่ค่อยมีเวลา หนึ่งไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะคะแล้วก็ มันก็เลยทำให้เขาแบบเกิดความเครียดเนาะด้วยด้วยความคิดเขาด้วยจุดโฟกัสของเขาคืองานมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะรีแลกซ์ได้ก็คืองานมันต้องเสร็จนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่งานมันมากองเยอะเรื่อยๆแล้ว มันเคลียร์ไม่ได้หรือมันเคลียร์ไม่เสร็จหรือมีงานเข้ามาตลอดอันนี้แน่นอนคือสมองค่อยคิดแต่เรื่องงานนะคะคิดง่ายๆเลยคือเรื่องแบบนี้เขาก็จะไม่คิดเขาก็จะตัดออกไปเลยเรื่องบนเตียงเนาะขอให้เขาได้พักผ่อนก่อนเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือเขาไม่มีเวลาได้พักนะข้อที่สองก็จริงๆมันเกี่ยวเนื่องกันแหละเหนื่อย พอทำงานมาเยอะๆเข้าเนี่ยทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนบางคนก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนตอนกลางคืนก็ยันเช้าเลยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทหรือว่างานฟรีแลนซ์หรือว่างานอิสระอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับเขาก็ต้องรับผิดชอบ เรียกว่าความมั่นคงในชีวิตของเขาเองไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เขาจะได้มาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็งานมันก็มันก็ผูกกับเครดิตตัวเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่างานเขาเสียงานเขาส่งไม่ได้ตามกำหนดเวลานะคะหรือว่าทำงานไม่ได้เสร็จตามเป้าหมายที่รับผิดชอบไว้อันนี้มันทำให้เขาเสีย performance ตัวเองเสียเครดิตตัวเองเนาะอย่างงานอิสระเนี่ยคือถ้างานเสียปุ๊บมันก็เครดิตก็เสียคนก็ไม่อยากจ้างพอไม่อยากจ้างปุ๊บขายรายได้ก็ขาดนะคะรายได้ก็ลดน้อยลงลดน้อยลงการใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นรายได้มันมีความสำคัญเรื่องการเงินมีความสำคัญนะ นะคะมันมันหมายถึงคุณภาพชีวิตตัวเองเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะไม่เอาชีวิตตัวเองไปแขวนอยู่กับเรียกว่าการขาดรายได้หรือว่ารายได้มันน้อยเพราะฉะนั้นเขาต้องมีความพยายาม ความขยัน ส่วนเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องบนเตียงเนี่ยเป็นเรื่องที่ สามารถที่จะอดทนได้สามารถที่จะควบคุมได้ คือถึงจะไม่มีเรื่องบนเตียง ก็ ยังไม่ทุกข์เท่าการไม่มีเงินหรือไม่มีรายได้อันนี้ทุกคนพอจะมองภาพออกเนาะอันนี้มันก็เลยเป็นข้อสองก็คือเหนื่อยพอเหนื่อยปุ๊บก็คือ ไม่ไม่ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นคือฉันอยากนอนฉันอยากพักผ่อนนะคะข้อที่สามก็คือ เวลาไม่ตรงกันเวลากับความพร้อมทางร่างกายไม่ตรงกันเนาะ อ่าอย่างอย่างอ่าบางทีอย่างเราเองเนี่ย เราพร้อมแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายเขาไม่ได้พร้อมหรือเขาติดงานทำงานอยู่ มันก็คือมันก็มันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะหรือว่าเราไม่พร้อมอ่ะเราเหนื่อยเราอยากนอนแต่ผู้ชายเขาพร้อม มันก็กลายเป็นเวลามันไม่สัมพันธ์กันอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพอเวลามันไม่ตรงกันแล้วเนี่ยคือมันก็ทำให้เรียกว่า การที่จะเกิดเรื่องบนเตียงมันก็เลยมีน้อย เขาก็เอาไว้ทีก่อน เอาไว้ที่หลังละกัน วันนี้เวลาไม่ตรงเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ จากวันก็เป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์ก็เป็นเดือน แล้วจากเดือนก็เป็นปีก็มีนะคะ อันนี้คืออยากให้ผู้หญิงไทยเนี่ยลองลองนึกสภาพก่อนว่าเฮ้ย ถ้าฉันคบกับผู้ชายญี่ปุ่น ฉันต้องเจอ เรียกว่า ชะตากรรมชีวิตฉันขนาดนี้เลยเหรอ คือถ้าอ้อมเตือนไว้ก่อน ถ้าผู้หญิงไทยคนไหน ที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง S นะคะ กับเรื่องบนเตียง นะคะ มาเป็นอันดับหนึ่ง หรือชีวิตฉันขาดไม่ได้ ลองพิจารณาดูก่อนนะคะ เพราะผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยโอเค ช่วงแรกๆเขาอาจจะทำตามที่คุณต้องการได้ แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง จุดที่เขาต้องรับผิดชอบครอบครัว จุดที่เขาจะต้อง เป็นหัวหน้าครอบครัว ความรับผิดชอบเขาสูงขึ้น แน่นอนว่าเขาจะไม่เป็นเหมือนเดิมนะคะ อยากให้พิจารณาไตร่ตรองดูก่อนเนาะว่าโอเคไหม พร้อมไหมนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ก็คือว่าปัญหาจากการ แยกกันคนละห้องนอน ยกตัวอย่างเช่นอ้อม อ้อมนี้แยกกันคนละห้องนอน ตั้งแต่หลังแต่งงานแล้วนะคะ นะคะ อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวนะคะ เนื่องจากว่าอ้อมเนี่ยเป็นคนที่เซนซิทีฟกับเสียง นะคะ เสียงเป็นอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเสียงก็คือเสียงกรนนั่นเองนะคะ ก็คือมันก็เลยทำให้เป็นปัญหา เป็นปัญหาตัวอ้อมเองนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นถ้าอ้อมไม่แยกห้องนอนคืออ้อมไม่สามารถหลับได้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นโรคจิต โรคจิตชนิดหนึ่งนะคะ อ้อมไม่รู้ว่าอ้อมจะมีเพื่อนบ้านที่ เหมือนอ้อมหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าอันนี้แหละค่ะมันคืออีกหนึ่งปัญหาที่ว่าทำให้เรื่องบนเตียงมันไม่ค่อยเกิดขึ้น เพราะว่าแยกกันคนละห้องนอนเนาะ คือ พอแยกกันคนละห้องนอนทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละเนาะ พอคนหนึ่งต้องการอีกคนไม่ต้องการมันก็ไม่ได้ พออีกคนต้องการอีกคนหนึ่งไม่ต้องการมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เวลามันคือมันไม่สัมพันธ์กันนะคะ นะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่าการที่จะมีกิจกรรมความรักมีร่วมกันมันมันมันน้อย มันน้อย แล้วยิ่งถ้ามีลูกนะ ถ้ามีลูกเนี่ย คืออย่างเราเองเป็นแม่บ้านเราก็จะไปโฟกัสลูกนะคะ คือดูแลลูกเนาะ อย่างสามีเราเองเนี่ย เขาก็มีหน้าที่ทำงานหาเงินนะคะ เขาก็ทำหน้าที่ตรงนั้นไปนะคะ แล้วยิ่งแยกกันคนละห้องเนี่ย ยิ่ง ยิ่งไม่ไม่ไม่ค่อยสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ความรักเราลดน้อยลงนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการตกลงกันมากกว่าว่า จะเป็นในลักษณะแบบไหน ใช้ชีวิตกันแบบไหน อยู่กันแบบไหนนะคะ ก็คือมันก็โอเค happy ดี มันก็ทำ มันมีข้อดีนะคะ ที่แยกห้องกันแบบนี้ก็คือว่า มันมีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน เหมาะสำหรับคนที่ มี safe zone สูง มีพื้นที่ส่วนตัวสูง อย่างอ้อมเองก็มีพื้นที่ส่วนตัวก็ค่อนข้างที่จะนิดนึงเนาะ อย่างสามีเองเขาก็ ชอบมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ห้องทำงานก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้เรามีเส้น เส้นที่แบ่งแยกกัน เวลาไม่สบายใจคือทุกคนอยู่ในห้องของตัวเองได้เนาะ มันก็คงมีจุดหนึ่งแหละที่แบบเคยไหมที่แบบว่าพูดจาไม่ถูกหูไม่ไม่ถูกหูแล้วรู้สึกว่าไม่อยากเห็นหน้า รู้สึกไม่ไม่อยากฟังก็เราก็ไปอยู่ในห้องของเรา เนาะ อารมณ์ดีเมื่อไหร่เราเข้ามาเจอกัน มันก็จะเป็นแบบนี้อ้อมว่าอันนี้มันคือข้อดีนะ แต่สำหรับคนอื่นคนอื่นนะคะ จะเป็นแบบไหนอันนี้อ้อมไม่ทราบเนาะ แต่ว่ามีหลายคู่สำหรับผู้ชายญี่ปุ่นที่แยกห้องนอนกันมีนะคะ ห้องนอนของใครของมัน ที่นอนของใครของมันนะคะ มันก็จะแบบว่าเออใช้ชีวิตกันได้ง่ายขึ้นสะดวกสบายขึ้นนะคะ มีปัญหาอะไรกันก็สามารถคุยได้ แบบนี้อ้อมอ้อมว่ามันมันไปกันได้ดีมากกว่านะคะ แต่ก็ ทุกอย่างมันสามารถคุยกันได้ค่ะ ลองคุยกันดูนะ ใครที่มีคู่เป็นผู้ชายญี่ปุ่นแล้วก็ลองปรึกษาหารือกันดูเนาะว่าจะตกลงกันแบบไหน มีเงื่อนไขอะไรยังไงดีนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ๊ะทำไมคนมีความรักจำเป็นต้องมีเงื่อนไขด้วยหรอ ตกลงกันได้ ทำไมต้องตกลงกัน ทำไมแบบไม่อยู่ด้วยกันเลย อืม ถ้าใช้ความรู้สึกอย่างเดียวอะ มันอยู่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากความรู้สึกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ้อมมองว่าเอาเหตุผลมาด้วยดีกว่า เหตุผลเพราะอะไรนะคะ เราจะไม่ใช้ความรู้สึกอย่างเดียว อันนี้เหตุผลเพราะว่าเราโตมากขึ้น โตมากขึ้นก็ย่อมต้องเอาเหตุผลมาคุยกัน เอาเหตุผลมา มาเรียกว่ามาเป็นข้อกำหนด มันจะได้ชัดเจนมากขึ้น เนาะ อันไหนที่ควรปรับ อันไหนที่ควรเปลี่ยน อันไหนอยู่ได้ก็ให้อยู่นะคะ แบบนี้อ้อมเชื่อว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับอ้อมเอง แต่สำหรับคนอื่นอันนี้อ้อมไม่ทราบ ใครอยากที่จะ ลองเอาแบบอ้อมไปใช้ก็ยินดีลองไปใช้กันดูนะคะ เผื่อว่า จะได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองในชีวิตคู่ว่า อืม แบบนี้มันก็โอเคนะอะไรเงี้ย เนาะ แต่ถ้าใครไม่โอเคก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยทุกคู่คู่ทุกคู่ละกันนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจากลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ